สวัสดีครับ ผมหนุ่มเสรภูมิครับมาพูดมาคุยกับพี่น้อง FC ทางช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี ตอนเช้า ของเมื่อวานนี้ครับผมก็ได้ปล่อยคลิปไปแล้ว หลายๆเรื่องครับ วันนี้มา อัปเดตหน่อยหนึ่งว่า สถานการณ์หน้าฟีดข่าวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็นช่องต่างๆ จะเป็นเน็ตไอดอลหรือเปล่านี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็โฟกัสไปที่คุณหมอชลน่าน ศรีแก้ว บางคนแนะนำให้ย้ายพรรคซะด้วย <laughs> ย้ายพรรคไปอยู่ พรรคกกว่าอย่างนั้นนะครับ ทนายหรือทะแนะไม่รู้ นะ ผมก็ได้ดูอยู่เหมือนกันครับ บอกว่าถ้าเขาไม่เห็นคุณค่า ของหมอชลน่านก็ย้ายไปอยู่ที่พรรค เอ่ยชื่อเลยก็ได้คือพรรคก้าวไกล นะ แนะนำให้ไปอยู่พรรคก้าวไกลเลยครับ ตอนแก เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ด่าแกสเละเทะเลย นะบอกตบัดสัตว์บ้างละพูดกลับไปกลับมาบ้างละ นะ เขาบอกเสียอยู่เรื่องเดียว นะเขาชมเลยบอกว่าคุณหมอชลน่านนี่เป็นคนดี มีฝีมือ นะครับ แต่ผลสุดท้ายก็บอกว่าถ้าพรรคเพื่อไทยไม่เห็นคุณค่า ของคุณหมอชลน่าน ก็ไปอยู่ก้าวไกลเถอะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า หลายเทปนะพี่น้องไปย้อนดูก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นทนายหลายๆคน นะครับนักกฎหมายหลายๆคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ หมอชลน่าน ก่อนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข นะครับ ว่าการสาธารณสุข กันแนะกันแหนอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับ ก็พูดง่ายๆว่า ประนามทีเดียวละครับประนามหมอชลน่านศรีแก้ว นะ จนไม่มีชิ้นดีเลย แต่พอพรรคเพื่อไทยปรับคุณหมอชลน่านศรีแก้วออก กลับเป็นของดีอ้าว พี่น้องงงไหมงงเหมือนผมไหม ผมค่อนข้างจะวิพากษ์วิจารณ์ตรงๆนะ การปรับเปลี่ยนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาครับ คุณหมอมาเป็นรัฐมนตรี7 เดือน นะ รัฐมนตรีว่านะ7 เดือนนะ จะด้วยความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมนะพรรคการเมืองเขาเลือกให้คุณหมอมาอยู่7 เดือนกับ นะ อยู่ในตำแหน่ง ฝั่งตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะเป็นพวกทนายพวกนี้ครับ นักวิพากษ์วิจารณ์พวกนี้ครับ ในเรื่อง ยาบ้า5 เม็ดครับ เขาเรียกว่าประเคนเข่าประเคนศอกให้กับคุณหมอชลน่านเต็มที่เลยครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่คนดีเลยครับเป็นคนชั่วเลย วิพากษ์วิจารณ์ก็เสียเละเทะเลยไปหมดครับ พอพรรคเพื่อไทยปรับ จะด้วยมติพรรคหรือด้วยคณะกรรมการพรรคครับ หรือข้อตกลงอะไรก็แล้วแต่ครับ อันนี้เราไม่รู้ครับ ว่าเขาตกลงกันยังไง นะเขาพิจารณาแล้วมันเป็นยังไงครับ คนที่ไม่ได้เป็นก็ยังมีครับ คนที่ต่อสู้ คนที่อยู่กับพรรคมาตลอดเวลานี่ก็มีเหมือนกันครับ คนที่เป็นหลักใหญ่ๆในพรรคการเมืองครับ ของพรรคเพื่อไทยก็มีครับ ท่านไปดูเถอะครับไม่เคยหนีไปไหนเลยก็อยู่พรรคกับพรรคเพื่อไทยมาตลอดครับ ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วก็มี นะครับ เขาก็ต่อสู้เหมือนกัน นะ ไม่ใช่ว่าผมพรรคเพื่อไทยแล้ว ผมจะมาเข้าข้างคนนั้นคนนี้ไม่ใช่ครับ จริงอยู่ครับ การปรับเปลี่ยนของ พรรคเพื่อไทยครั้งนี้ครับอาจจะไม่ชอบใจอาจจะไม่ตรงใจกับใครก็บางคนครับ แต่บางอย่างมันก็มีความจำเป็นครับ ในการปรับเปลี่ยนครับ แต่ผมแปลกใจอย่างเดียวว่า สมัยแรกที่ตั้ง คุณหมอมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ทั้งด่า ทั้งบ่น บอกคุณหมอนี่ครับ เป็นคนตบัดสัตว์ เนี่ยพูดไม่อยู่กับร่องกับรอย นะครับ พอถึงเวลานี้ครับ ถ้าบอกแนะนำไปอยู่พรรคก้าวไกลเนี่ยครับตกลงคุณจะเอาของดีหรือของไม่ดีอ่ะ ถ้าคุณบอกสมัยก่อนเนี่ย ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาคุณบอกว่าคุณหมอไม่ดี แต่มาทีนี้คุณอยากได้คุณหมอ กองเชียร์ต่างๆอยากได้คุณหมอไปอยู่ก้าวไกลครับ แสดงว่าที่ผ่านมานี่พวกมึงตอแหลกันใช่ไหม การที่พรรคเพื่อไทยตั้งคนนั้นคนนี้มานี่ครับ พวกมึงตอแหลใช่ไหม บอกว่าคนนี้ก็ไม่เหมาะสมคนนี้ก็ไม่ดีครับ แม้แต่ตั้ง รัฐมนตรีกระทรวงการคลังขึ้นมาครับ กระทรวงการคลังเนี่ย ตั้งขึ้นมาครับ ยังมีคนมองบอกว่าโอ้ยกันนะ คนนั้นคนนี้ไม่ได้ครึ่งสิริกัญญาเลย แต่ปรากฏว่าเขาตั้งเขาทำงานได้นะ เขาทำงานได้ครับ เพราะว่าที่เราเห็นเนี่ยครับระดับเฮดหัวบริหารทั้งนั้นนะครับ เขาก็ผ่านการเงินการทองมาโชคโชนเหมือนกันครับบริหารบริษัทของตัวเองจน มีเป็นหมื่นหมื่นล้านเป็นแสนล้านครับ บางทีคนเรียนมาตรงสายงานแท้ๆครับบริหารงานพวกนี้ไม่เป็นก็มีครับ ส่วนมากเรียนมาแล้วก็ไม่ตรงกับสายงานเท่าไหร่ครับหลายคนก็บอกครับเรียนอย่างนั้นเรียนบัญชีมาก็ยังไปทำอย่างอื่นเลย นะ นี่คือความเป็นจริงไงฮะ ผมมาสรุปวันนี้ก็หมายความว่า ไอ้สิ่งที่พวกคุณพูดแต่ก่อนนี่ครับคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีแม้แต่คุณหมอชลน่านเองนี่ที่ พวกคุณกระแนกอแหนครับตอนท่านเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ และถึงเวลานี้อยากได้ท่าน ยุแยงตะแคงรั่วครับ อยู่ไม่ได้ก็ไปอยู่พรรคนั้นอยู่ไม่ได้ก็ไปอยู่พรรคนี้ อะไรกันล่ะครับ เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงแต่นี้ไม่เกลียดเลยครับไอสิ่งที่พูดมาโกหกตอแหลตลอดครับ ไม่เป็นความจริงสักอย่างครับใส่ร้ายป้ายสีเขา ผมมาพูดครับ ผมเริ่มปล่อยคลิปผมจะพูดฮะหลังๆนี่ผมจะพูดเขาจับประเด็นมาพูดครับ ผมได้นั่งดูครับ หมอเหวงโตจิราการ บอก ในช่วงหนึ่งท่าน สุทินคลังแสงครับ มีข่าวว่าจะโดนปรับออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็เลยออก กฎ ออกพระราชบัญญัติ กลาโหมครับ ไปแก้ว่าง่ายๆครับไปแก้ ต้านการรัฐประหาร หมอเหวงก็ออกมาใหญ่เลยครับ1 2 3ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แนะนำอย่างนั้นอย่างนี้ครับ สรุปวนไปวนมา ก็ จะให้รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเนี่ยครับ ไปหาคนผิด นะฮะ คนที่ฆ่าประชาชน แม้กระทั่งคณะรัฐประหารนี่ครับ ที่เขาเพิ่ง ผ่านพ้นไปเนี่ยครับ เพิ่งลงจากหลังเสือแล้วเสือไม่กัดนี่ครับ หมอเหวงบอกว่าต้องทำอย่างไง1 2 3ลากคอพวกนี้ เข้ามารับโทษทัณฑ์ให้ได้ครับ ลืมอ่านกฎหมายไปครับ ที่เขาเขียนไว้นะครับ ไอสิ่งที่คณะคสช.ทำไปทั้งหมดนะครับ เขานิรโทษกรรมไปหมดแล้วครับ ทำไง จะให้รัฐมนตรีสุทินเนี่ยมาฉีกกฎหมายไง มาฉีกรัฐธรรมนูญนี่เขียนกฎหมายใหม่เพื่อจะเอาพวกนี้มาลงโทษหรือไง คืออยากพูดครับอยากแนะนำ1 2 3อยากแนะนำรัฐบาลให้ทำอย่างนี้ให้อยากให้แนะนำรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้ทำอย่าง1 2 3เป็นอย่างนี้ แต่ไม่ไปดูเลยครับบริบทของการเขียน รัฐธรรมนูญปี60เนี่ยเขานิรโทษกรรมตัวเองไว้เรียบร้อยแล้วครับ ต่อให้10หมอเหวงครับต่อให้10พรรคก้าวไกลครับ ก็ไม่สามารถที่จะดึงประยุทธ์จันทร์โอชาหรือคณะปฏิวัติรัฐประหารที่ผ่านมานี่ครับ มาลงโทษได้ครับ เพราะว่าเขาเขียนไว้แล้ว เขาเขียนนิรโทษกรรมไว้เรียบร้อยแล้วครับไปอ่านดีๆดีครับ รัฐธรรมนูญปี60เนี่ยไปอ่านดีๆครับแล้วค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์ค่อยมาแนะนำคนอื่นครับ ผมไม่อยากแย้งหรอกครับ แต่อะไรที่มันทำผิดๆนะฮะ แนะนำผิดๆนะตีตนข่มท่านเนี่ยครับคิดว่าตัวเองนี่วิเศษครับรู้ทุกเรื่อง มันไม่ใช่ครับ เอาความจริงมาพูดให้กับสังคมบ้างครับ ไม่ใช่จากอยากโหนอย่างเดียวไม่ใช่อยากได้หน้าได้ตาอย่างเดียวครับ แหมมอบไม้ ส่งเมืองให้กับสส ฝากประเทศไว้ มันเกินไป นะฮะบางทีมันเกินไปครับ หลายเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับ พวกคุณนำมวลชนออกไปไม่ใช่เหรอครับ พวกคุณพามวลชนออกไปไม่เหรอทำไมเรียกร้องแต่คนอื่นมารับผิดชอบล่ะครับ บุคคลที่พามวลชนออกไปต่อต้าน ออกไปบาดเจ็บนะครับ ไม่เห็นมีใครมาออกรับผิดชอบเลยครับตีกันเชียงหนีกัน ตีกันเชียงหนีกันหมดครับไม่ว่าจะเป็นแกนนำนะ ไม่ว่าหัวหน้าต่างๆครับ หนีหมดครับ แล้วบอกเรียกร้องให้คนอื่นมารับผิดชอบครับ นี่ฮะ เดือนพฤษภามาที่จะถึงนี่ครับก็จะมีการรำลึกกันอีกแล้ว นะมันก็ต้องมีประเด็นให้พูดอีกแหละ ผมจะดูน้ำหน้าดูว่า มันจะออกมาในรูปแบบไหนครับ กล้าไปไหมครับประกาศที่ราชประสงค์กับเดือนพฤษภา นะฮะผมแนะนำนะครับ อย่าอ้างบอกว่าโอ้ยตนเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็นแกนนำต่างๆนะครับต้องไปครับ เวทีต่างๆเขาทำเนี่ยขึ้นไปเลยครับ ผมแนะนำนะ ผมแนะนำในทางที่ดีนะครับขึ้นไปแล้วประกาศเลยครับ ผมคนนั้นคนนี้ นะครับวันนี้ผมมารำลึกถึงวีรชน มารำลึกถึงอดีตที่ผ่านมาครับ ส่วนความเห็นที่มันต่างกันครับ ต้องแยกแยะออกมาครับวันนี้เป็นวันรำลึกครับ แค่นี้แหละครับมันจะได้ใจพี่น้องประชาชนครับอย่าหาว่าหนุ่มเสรภูมิสอนเลยครับ เอาไปใช้ก็ได้ครับ นะครับ นี่เรียกร้องให้คนนั้นคนนี้ไปครับ ซึ่งเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เรียกร้องให้คนที่เขาไม่มีอำนาจครับ มารับผิดชอบ อย่างพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเองนี่ครับ ท่านก็เป็นบุคคลธรรมดาครับจะไปโน่นไปนี่กันแน่กันแหนท่านอยู่นั่นแหละครับ ท่านจะไปเยี่ยมญาติแค่ท่านจะไปเที่ยวตากอากาศครับนี่ลงภูเก็ตก็มีปัญหาอีกแล้ว คือจะเกาะตลอดครับพยายามที่กระแนะกระแหนท่านไม่มีตำแหน่งในทางการเมืองท่านก็เป็นบุคคลธรรมดา ให้ท่านอยู่เป็นสุขบ้างเหอะ ให้ท่านอยู่เฉยๆบ้างเหอะครับอยากไปเที่ยวทะเลอยากไปดูทะเลอยากไปพบปะคนที่เคยรู้จักครับ ปล่อยท่านบ้างเหอะ ทำไมต้องไปโฟกัสล่ะครับท่านทำอะไรขยับอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ จะเป็นจะตายครับ นั่นหมายความว่าคุณน่ะแพ้บารมีของพันตำรวจโททักษิณ ชินวัตรทุกประตู ทุกอย่างด้วยซ้ำไปครับ เพียงท่านขยับเท่านั้นครับ ขนหัวลุกเลย กลัวครับ ขี้ขึ้นสมองเลย นั่นหมายความว่าบารมีก็ยังอยู่ คนรักคนหวงก็ยังอยู่ แล้วคุณจะเอาอะไรไปสู้กับเขาอ่ะ ที่คุณโวยวายอยู่ตอนนี้ก็คุณกลัวแพ้ไม่ใช่เหรอ คุณกลัวว่าคะแนนเสียงต่างๆที่คุณมีอยู่มันจะหดหายไปไม่ใช่เหรอครับ ไม่ต้องกลัวครับ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็เป็นประชาชนคนหนึ่งธรรมดาครับ กลับมารับโทษทัน ถ้าขบวนการมันเรียบร้อยแล้วครับก็อย่าไปฟื้นหาตะเข็บขึ้นมาครับ เพราะว่าท่านนี่ครับ พูดอีกที หลายคนบอกทำไมพูดบ่อยเหลือเกินคำนี้ครับบอก ก็ท่านโดนครับ เรายังอยู่ในประเทศครับ หลายคนก็ยังอยู่ในประเทศครับแต่ท่านโดนยึดทรัพย์ด้วย พลัดพรากจากบ้านเกิดเมืองนอนไปครับหลายปีครับ กลับมา แต่ก่อนกวักมือครับ กวักสองไม้สองมือครับบอกกลับมารับโทษทันกลับมารับโทษทันครับ มันเหมือนน่ะ อยู่คนละฟากฟ้าครับกวักมือบอกว่ามึงมาต่อยกูสิมึงมาต่อยกูสินะ ผมคิดว่าเขาข้ามฝั่งมาต่อยตัวเองไม่ได้ครับ มาทำร้ายตัวเองไม่ได้ครับ แต่มันกลับตาลปัตรไง อยู่ดีๆครับ เหมือนพลิกฝ่ามือครับ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรครับเดินทางกลับมาประเทศไทยครับ เดินทางกลับมาครับ หลายคนครับ ที่กวักมือเรียก บอกมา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 รับโทษทันครับ ท่านกลับมาแล้วครับ มันเป็นสิ่งที่พวกคุณไม่คาดคิดใช่ไหม มันเป็นสิ่งที่พวกคุณเนี่ย เคยปรามาสไว้ใช่ไหมครับ คิดว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรยังไงเสียก็ไม่ได้ตายในประเทศแน่นอนครับ พวกคุณคิดอย่างนั้นใช่ไหม ผมว่าเยอะทีเดียวแหละ คิดอย่างนั้นครับ แต่ปรากฏว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเดินทางเข้ามาอยู่ในเมืองไทย กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนครับ มันเหนือความคาดหมายของพวกคุณใช่ไหมครับพวกคุณตกใจใช่ไหม ไอ้สิ่งที่พวกคุณโกหกตอแหลไว้ครับสิ่งที่พวกคุณเคยหลอกลวงท่านไว้ครับ ผมต้องพูดบ่อยครับคำนี้ครับ เพราะว่าพวกคุณเองนี่ครับกลัวพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจนขี้ขึ้นสมองหมดแล้วครับ ผมไม่ต้องกลัว ผมพูดเต็มปากผมไม่ต้องกลัวไง เพราะผมไม่คิดไม่หวังว่าผมจะได้โน่นได้นี่ จากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะ แต่สิ่งที่ผมหวังมากที่สุดก็คือ มันสมองของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ที่มันกล้าวไปกับใครครับ ท่านบริหาร แต่ก่อนท่านก็ ผมพูดแล้วพูดอีกครับ ท่านก็ยังแลกเค้กอยู่เลย ท่านมีความคิดครับ ผมยังชอบใจครับ ทนายวันชัยสอนสิริครับ แต่ก่อนผมบอกตรงๆครับ ผมแทบไม่ฟังแกเลย ตอนหลังๆแกมา ขมวด ความคิด สู่หน้าจอครับ ถึงเวลาจริงๆแกก็ ต้องถือว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ใช้ได้ทีเดียว ยอมรับครับ เป็นลูกผู้ชายดีครับ สู้ไม่ได้ก็ยอมแพ้ครับยอมจำนนครับ แล้วก็มองไปแล้วว่าไม่มีใครมาสู้ กับเรื่องแบบนี้ได้เหมือนพันตำรวจโททักษิณชินวัตรครับ ผมชอบใจนะ ผมก็แดงคนหนึ่งแหละครับ แต่ถ้าเรื่องแบบนี้ครับ มันเกิดขึ้นกับใคร ไม่เกิดขึ้นกับตัวเองไม่รู้หรอกครับ ว่ามันกระทบจิตใจขนาดไหนครับ ลูกเต้าก็พลอย โดนด่าโดนว่าไปด้วยครับ นามสกุลก็เอาไปทำอย่างง้นอย่างนี้ครับไปพูดอย่างนั้นอย่างนี้ นี่คือพวกที่มันมีอคติไง ไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นข่าวต่างๆครับ คุณได้ประโยชน์จากเขาครับ คุณถึงไปเกาะเขาพยายามที่จะโจมตีเขาครับ ถ้าคุณไม่ให้ความสำคัญ คุณไม่ไปถ่ายคุณไม่ไปติดตามคุณไม่ไปกระแนะกระแหนครับ มันก็จบครับ แต่นี่พวกคุณกับหวังประโยชน์จากเขาครับเกาะข่าวพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเพื่อมีคนดู ถ้าไปทำข่าวอย่างอื่นไม่มีคนดู นั่นหมายความว่าคุณได้ประโยชน์จากเขาใช่ไหม อย่าโกหกตอแหลครับอย่าปฏิเสธเลยครับ ประโยชน์เต็มๆครับ บอกว่ามันอยู่ในกระแสครับกระแสถ้าคุณมีปัญญาคุณทำอย่างอื่นได้ครับ คุณจงจำใส่สมองพวกคุณไว้ว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเป็นคนไทยคนหนึ่งเท่านั้นเองครับ แต่พวกคุณเนี่ยครับ เอาเรื่องนั้นไปแปะกับท่านเอาเรื่องนี้ไปแปะกับท่านครับ โยงมันทุกเรื่อง ถนนทุกสายครับ แม่น้ำทุกสายครับ ไปจบที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรทั้งนั้นครับ มันหมายความว่ายังไงครับมันหมายความว่า สิ่งที่พวกคุณทำอยู่ตอนนี้ครับ พวกคุณได้ประโยชน์ จากการโยงไปหาพันตำรวจโททักษิณชินวัตรไง ไม่จบไม่สิ้น แต่พี่น้องประชาชนก็รู้นะ พยายามที่จะปลุกพยายามที่จะปั่นครับ พยายามที่จะพูดครับ เห็นไหมล่ะ กระแสมันไม่มาครับคปค ไปอยู่ข้างทำเนียบรัฐบาลครับ อยู่ไปอยู่มาครับ เหลือแต่คอตัวเดียว ไปไม่ไหวครับ ต้องเลิกลาครับ นั่นหมายความว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย เขาไม่ได้ใส่ใจคุณเลยครับ คุณไปนั่งพูดเรื่องอะไรล่ะชั้น14ใครขึ้นมาก็ชั้น14กันชั้น14ครับ ไปประท้วงตรงนั้นครับ มันต้องเรื่องความเป็นอยู่ปากท้องของพี่น้องประชาชนเดือดร้อนตรงไหนครับ ไม่ใช่ว่าคุณเอาบุคคลที่เป็นสามัญชนธรรมดา อย่างพันตำรวจโททักษิณชินวัตรครับ และไปโจมตีหน้าทำเนียบรัฐบาลมันไม่ใช่แล้วครับ ตรงนั้นครับ ถ้าเป็นบริษัทก็เป็นบริษัทของประเทศ ไม่ได้เกี่ยวบุคคลใดครับ แต่พวกคุณหยิบตัวบุคคล ซึ่งนอกเหนือจากการบริหารประเทศ เอาไปด่าหน้าสภาอันหน้าทำเนียบรัฐบาลครับ แค่ความคิดแค่ตะกะอย่างนี้พวกคุณก็ไปไม่ได้แล้วครับพี่น้องประชาชนไม่เอาครับ พี่น้องประชาชนก็เบื่อหน่าย ที่ผมบอกว่า พยายามที่จะปลุกจะปั่นครับ ดูหน้าแต่ละคนแล้วครับ มันไม่ต่างอะ เปรียบเทียบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรล่ะ <laughs> ขนกระหยิบอะไรเนี่ยประมาณนี้ครับ ก็ฝากไว้นะครับ ผมจะหยิบประเด็นนะ ผมจะโต้ทุกดอกเหมือนกัน นะครับแล้วก็โต้ด้วยความเป็นจริงด้วยครับ เอามาพูดจากันแบบนี้แบบสุภาพสุภาพนี่แหละ นะให้พี่น้องประชาชนใน FC เนี่ย FC ผมเนี่ยฉลาดทุกคนอยู่แล้วครับ แต่นิดเดียวเขารู้แล้ว แต่เขาไม่มีช่องที่จะพูดเท่านั้นเองครับ ผมจะอาสาเป็นตัวแทนที่จะมาพูดแทนเขาครับ ผมอ่านคอมเมนต์ทุกตัว ผมอ่านคอมเมนต์ทุกวรรคครับ เพื่อจะมาสานต่อพี่น้อง FC ของผม ในช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวีครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ในประเด็นต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ